จริงๆถ้าพูดถึงเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนี่มันมีเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนแบบ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ แทบทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับแต่วันนี้ผมอยากจะพูดแค่ ประเด็นเดียวอะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะได้มาพบ อาจารย์หมอเขียวมาพบพ่อครูเนี่ย ผมจะเป็นคนที่คิดว่าไม่อยากจะมีอายุ ยาวไม่อยากจะอยู่นานว่างั้นเถอะ คือขออยู่แค่อายุหกสิบกว่าๆเนี่ย ก็ขอตายดีกว่าไม่อยากอยู่ไปเรื่อยๆนานๆรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรครับ จนกระทั่งได้มาพบ อาจารย์หมอเขียวนะครับพบพ่อครูแล้วก็ได้ปฏิบัติตามจนรู้สึกว่าชีวิตมีความผาสุกมากขึ้น ความคิดก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ จนกระทั่งมาถึงมีอยู่ปีหนึ่งในงาน เอ่อไปงานอโศกรำลึกกันนะครับที่ทะเลธรรมเนี่ยแล้วก็ค่อยให้ ให้ตั้งปณิธานอ่ะตั้งปณิธานกัน วันนั้นผมก็ตั้งปณิธานว่า ผมอยากจะอยู่ ยาวๆอยากอยู่อายุยืนยืนนานๆ คือตอนนั้นก็ตั้งว่า ตอนนั้นน่ะ ถ้าพ่อครูตั้งว่าพ่อครูจะมีอายุไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ย ผมก็จะขออยู่ไปจนถึงวันที่พ่อครูอายุครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยครับ ซึ่งผมก็ลองมาคำนวณดูเนี่ยผมจะต้องมีอายุไปถึง อย่างน้อยๆก็หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามปีครับ แล้วก็ตอนนั้นก็มี ญาติธรรมนะเขาเขาก็เขาก็ขำๆกันนะครับว่า มัน <laughs> จะอยู่ได้เลออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมก็ตั้ง ตั้งด้วยความรู้สึกว่าเออ ดีอ่ะเพราะว่าผมอยากจะตามพิสูจน์ โลกุตตรธรรมของพ่อครู ไปจนสิ้นอายุขัยของพ่อครูครับ แล้วก็ตามบำเพ็ญไปกับครูบาอาจารย์ทั้งพ่อครูทั้งอาจารย์หมอเขียว นะแล้วก็ไม่รู้รู้สึกว่ามันจะเป็นภาระอะไรนักหนานะครับก็คือว่า คือผมก็พยายามเต็มที่ที่จะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็บำเพ็ญไปได้เรื่อยๆเท่าที่ได้ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไปบำเพ็ญต่อชาติหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ของ ของ ความคิดที่เปลี่ยนไป ชีวิตก็เปลี่ยนไป
คือคนใจบริสุทธิ์